วันนี้ที่โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก นายวิลาศ รุจิวัฒนพงศ์ รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน สองพันห้าร้อย ชุด ไปมอบให้แก่นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวจำนวน ห้า อำเภอ เพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ราษฎรต่อไป จังหวัดตากมีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าและภูเขาสลับซับซ้อน ทำให้ในช่วงฤดูหนาวอากาศค่อนข้างหนาวเย็นมาก ราษฎรได้ผลได้รับผลกระทบจากภัยหนาวจำนวน ห้า อำเภอ คืออำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด อำเภอพบพระ อำเภอท่าสองยาง และอำเภออุ้มผาง ปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น